สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้เรามาเล่นเกมกันนะคะ เอฟ ซี มาเล่นเกมเกมอะไร เกมเลือกคนนะคะ การละครั้งหนึ่งเนาะมีผู้ชายผู้หนึ่ง ได้เดินเข้าไปในทำงานบริษัทแห่งหนึ่งทำไปประมาณปีสองปีเนาะทีนี้บริษัท นั้นก็เลยจัดงานเลือกเกม เลือกคนให้มาเล่นเกม ให้เลือกนะคะ ถ้าเราไม่เลือกเราก็บ่ได้มันเป็นแค่เกมว่าซั่นสมมติ สมมตินกยุอันตัวอย่าง เรามาให้เลือกนะคะ เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องกลับด้านแล้ว <laughs> ถูกเนาะนี่เนี่ยให้ผู้ชายคนนั้นเลือก ว่าผู้ชายคนนั้นจะเลือกใครก่อนนะคะ เอฟ ซี มาดูกัน ยกตัวอย่างเนาะยกตัวอย่าง ให้ดูทีนี้อันบริษัทเขาก็ให้เลือก ผู้ชายคนนั้นกลับมาดูว่าให้เลือกตัดสินใจเลือกใครก่อน แล้วก็เอาใครออกก่อนนะคะ ผู้ชายคนนั้นก็เลยตัดสินใจนะคะ อันนี้คือสื่อเนาะ เอฟ ซี พ่อ ไม่ใช่พ่อ พี่ชายอันอันนี้พ่อนะคะ พ่อ ผู้ชายผู้นั้น ก็เลยตัดสินใจ ขีดออกเลยนะคะ เอาพ่อนี่ออกเลยนะคะ เลือกทิ้ง ตัดทิ้งเลย ไม่เอา แล้วมาที่สอง ตัดพ่อออกออกไปแล้ว แล้วก็มาที่สอง ก็คือว่า แม่ขีดออกเลยนะคะ ผู้ชายคนนั้นยกตัวอย่างเนาะ ขีดออกไป ไม่เอาเลย แล้วมาที่สามนะคะ คือพี่ชาย พี่ชายผู้ชายคนนั้นก็ตัดสินใจไม่เอา เอาพี่ชายออกเลยนะคะ ออกเลย แล้ววันนี้ยังไม่พอ เพิ่นก็ให้เลือกอีกนะคะ ทุกคนเลือกอีก น้องชาย เอาไหม ในหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดคน ให้เอาได้แค่คนเดียว เกมเลือกคนเราเราจะตัดสินใจเลือกใคร ผู้ผู้ผู้ชายผู้นั้น อันนี้น้องชายนะคะ เขาก็ลบออกเลย ไม่เอา เกมเลือกคนค่ะ <laughs> มาใหม่ลูกหลานขาดเอา หาก็ถึง น้องชายเนาะ ในชื่ออยู่แปดคนนี้นะคะสองสี่หกแปดแปดให้เลือกแค่คนเดียว ทีนี้ อันนี้ในอันผู้จัดการเพื่อก็เลยถามต่อ น้องชายกับ น้องสาว แล้วก็เมียลูก มาเลือก ผู้ชายคนนั้น จะเลือกใครยกตัวอย่างนะคะ เอฟ ซี ยกตัวอย่าง น้องสาว ตัดออกเลยนะคะ ผู้ชายคนนั้นเขาตัดน้องสาวออกไป แล้วมาน้อง น้องน้องสาว น้องชายอันนี้ก็ตัดออก จะขีดทิ้งเลยนะคะเอาออกมาเลย แล้วมาระหว่างสองตัวเลือกบาทนี้ สองทางเลือก เมีย และลูก เมียและลูกผู้ชายคนนั้นจะเลือกใคร ระหว่างเมียและลูก ผู้ชายคนนั้นก็ตัดสินใจยังไม่ทันได้ระหว่างเมียกับลูก ว่าจะเลือกใครดี เพราะว่าในแปดคนนี้ จะมีเหลืออยู่คนหนึ่งเอาไว้ แล้วมามารู้กันว่าผู้ชายคนนั้นมันจะเลือกใคร คิดไปคิดมาจะเลือกลูกหรือเลือกมีดีเมียดี ก็เลยตัดสินใจ เอาออก เอาออกเอาลูกออก ก็เลยเอาไว้เมีย นะคะ เอฟ ซี เอาเอาเมียไว้ ทีนี้อัน ในโรงงาน บริษัทแห่งนั้นเขาก็เลยถามขึ้นมา เพราะอะไรคุณจึง เลือกเมีย ตัดพ่อตัดแม่ตัดพี่ตัดน้อง น้องสาวน้องชายออก ถามอันผู้ชายคนนั้นนะคะ ว่า ผู้ชายคนนั้นก็เลยตอบว่า สาเหตุที่ตัดพ่อออก เพราะพ่อแก่แล้ว เฒ่าแล้ว สักวันหนึ่งเพิ่นก็บ่อยู่กับเราแล้วเพิ่นก็ จากไป เหตุผลของผู้ชายคนนั้นนะคะ ที่ทิ้งพ่อออกไป และบริษัทแห่งนั้นก็เลยถามอันผู้ชายต่อว่าแม่ล่ะ แม่ก็เช่นกัน แม่ก็แก่แล้วเฒ่าแล้ว สักวันหนึ่งก็เจ็บป่วย ไข้ เพิ่นก็สิจากเราไปเหมือนกันนะคะ ผู้ชายคนนั้นตอบ แล้วก็สิมาถาม ผู้ชายคนนั้น ว่าพี่ชายล่ะ ย่าจะยกตัวอย่างนะคะ ทุกคน <laughs> ให้ฟัง เนาะเล่นเกมเลือกคน พี่ชายก็ตัดออกไป เพราะอะไร ถาม ถามผู้ชายคนนั้นตอบว่า พี่ชาย เมื่อโตมา แล้วก็ไปได้ลูกได้เมีย มีครอบมีครัว เพิ่นก็จากเราไปเช่นกันนะคะ ผู้ชายคนนั้นตอบว่า ก็เลยเอาพี่ชายนี่ตัดพี่ชายนี่ออกไป แล้วส่วนน้องสาวล่ะว่าซั่นน้องสาวก็เหมือนกัน น้องสาวก็โตมา มีแฟนได้ครอบได้ครัวก็ไปอยู่กับลูกกับผัวเขานั่นแหละ เช่นกัน ก็เลยจากเราไป ผู้ชายคนนั้นก็เลยตัดสินใจ เอาน้องสาวนี่ออกแล้วก็พี่ชายน้องชายน้องชายก็เช่นกันนะคะ ทุกคนก็ตัดออกเช่นกัน แล้วลูกล่ะ อันเขาถามผู้ชายคนนั้นต่อว่าลูกล่ะทำไมจึงตัดลูกออก เหลือไว้แต่เมียเล่าเหตุผลมาสิว่าซั่นผู้ชายคนนั้นก็เลยตอบว่า ลูก เมื่อไรเรามีชีวิตมั่นคงแล้วค่อยมีลูกได้ ลูกนี่หาเมื่อไหร่ก็ได้ ถูกหรือผิดนะคะ เอฟ ซี ผู้ชายคนนั้นก็เลยตัดลูกออกทิ้ง เหลือไว้แต่เมีย ทีนี้เหตุผลเขาก็เลยถามเหตุผลทำไมเหลือไว้แต่เมีย เมียจะอยู่กับเราเป็นคู่ชีวิต กันยามเมื่อเจ็บไข้ได้ป่วยหาอยู่หากินดูแลเราว่าซั่นผู้ชายคนนั้นตอบนะจำจำเป็นก็ต้องเลือกเมียว่าซั่นนี่แหละเหตุผลของมันมาเล่นเกมกันนะคะ ทุกคน เอฟ ซี มีบริษัทเนาะไปทำงานผู้ชายคนหนึ่งไปทำงาน เขาก็เลยตั้งเกมขึ้นมา มาเล่นเกม เลือกคนว่าคุณจะเลือกใครตัดสินใจเลือกใคร ผู้ชายคนนั้นก็เลยตัดสินใจ นี่แหละทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งพี่ทั้งน้องแล้วก็พี่ชายน้องสาวลูกสาว ตัดทิ้งหมดเลยนะคะจำนวนนี้ในแปดคนแล้วก็มาเลือกเมียคนสุดท้าย ว่าผู้ชายคนนี้คิดถูกหรือคิดผิด ยังไงก็บอกย่าด้วยเด้อ เอฟ ซี ทิ้งไว้ในใต้คอมเมนต์ของย่า <laughs> ให้ย่าได้อ่านด้วยนะคะ เอฟ ซี อันนี้คิด ข้อใหม่ๆ ได้มา พิสูจน์ใจแล้วก็พิสูจน์ อันนั้นกันเนาะว่า จะเลือกใครดี ทิ้งไว้ในใต้คอมเมนต์ของย่าด้วยเด้อ เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาลูกลาหลาน เอฟ ซี ทุกท่านขอให้เจริญรุ่งรุ่งเรืองร่ำร่ำรวยๆนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านขอให้เจริญเจริญรุ่งรุ่งเรืองเรืองตลอดปีตลอดไป ทุกกำลังใจทุกไลค์ทุก love เอฟ ซี ทุกท่าน เป็นกำลังใจให้เสมอมาทั้งเก่าทั้งใหม่ ก็ขออยู่ดีมีสุขตลอดปีตลอดไปเนาะ มาเล่นเกมเลือกคนแล้ว <laughs> จังว่าโอ้ย่าเอาอะไรมาเล่นอันนี้ย่า ไม่อันเห็นนั้นก็เลยเป็นความคิดที่ดีย่าก็เลยเอาเอามาลิ้นเอามาเว้าเนาะ ให้ เอฟ ซี ได้อ่านพิจารณาว่าทำถูกหรือผิดผู้ชายคนนี้นะคะ ขอบคุณมากๆทั้งใต้ทั้งเหนือ ทุกคนจ้า